โครงการคุณสู้เราช่วยตอนนี้เขามีการขยายโครงการกันแล้วนะคะจะมีการขยายจากระยะที่2นะก็เพิ่มเติมให้ครอบคลุมคุณสมบัติกลุ่มลูกหนี้มากยิ่งขึ้นค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่2ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอค่ะก็ได้แก่มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์การจะขยายคุณสมบัติลูกหนี้ให้มีความครอบคลุมลูกหนี้ที่ว่ามีสถานะหนี้ที่ไม่มีการค้างชำระหรือว่าค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเป็นระยะเวลารวมกันไม่เกินว่า30วันนะคะโดยยังคงใช้ข้อมูลของวันที่31ตุลาคม 2567 และก็มาตรการจ่ายปิดจ็อบค่ะขยายคุณสมบัติลูกหนี้ประเภทสินเชื่อค้างชำระเป็นระยะเวลารวมกันเกินว่า90วันกรณีสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันค่ะกำหนดภาระหนี้คงค้างไม่เกิน 10,000 บาทต่อบัญชีแล้วก็กรณีสินเชื่อที่ว่ามีหลักประกันกำหนดภาระหนี้คงค้างไม่เกิน 30,000 บาทต่อบัญชีแล้วก็เพิ่มเติมมาตรการปรับโครงสร้างหนี้เพิ่มเติมสำหรับหนี้ NPL นะคะที่ว่าไม่มีหลักประกันก็คือมาตรการจ่ายตัดตอนนี่แหละค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังเห็นชอบนะครับมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับตามมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 และก็มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐบาลอื่นนะครับอื่นๆนะครับนะที่ได้รับการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก NPL มีภาระหนี้คงเหลือไม่เกิน 40,000 บาทนะครับเพื่อช่วยบรรเทา ภาระหนี้นะครับของลูกหนี้ให้หมดภาระหนี้ได้โดยเร็วลดผ่อนจากประวัติหนี้เสียครับหนี้เสียก็คือ NPL นี่ก็คือหนี้เสียนั่นเองนะครับนะ
อันนี้ก็ครอบคลุมกลุ่มลูกหนี้มากยิ่งขึ้นนะคะบางคนอยากจะเข้าร่วมโครงการแต่ว่าไม่มีหนี้เสียไงมีเบาเกลี้ยงก็เลยเข้ารวมไม่ได้แต่วันนี้ครอบคลุมแล้วนะลูกหนี้ที่ไม่มีหนี้เสียหรือว่าค้างชำระเนี่ยไม่เกินว่า30วันก็เข้ารวมได้
อ๋อ ค่ะ เป็นหนี้แล้วอย่ามีหนี้เสียแล้วนะ